พี่น้องเสียบเรื่องสุธีไปสอนวันนี้มาหอดจังหวัดกาญจนบุรีครับ
โอ้ย
เบิ่งมีเพื่อนบ่เฮ็ด
โอ้ยคนละตุน
มีเพื่อนเลยจะขออีหยังเนี่ย
คุณละเงือดไหล
ต้มปลาสิแล้วพี่น้อง
เฮียซายเฮียซาย
ต้มปลานิ่นครับต้มเพิ่นต้มเป็ดเพิ่น พาเครื่องมาหน่อย เจ้าที่กินน้ำกันเอาคนละหัวครับสี่คน มามานะครับพี่น้องบัดนี้ก็ ต้มปลาสิแล้วก็เหลือเมนูอย่างอื่นครับ อันนี้ผัดบ่
ผัดหมี่โคราช
อันนี้เพิ่นสิผัดหมี่โคราชครับ
ซื้อหมูมากกับซื้อโคตรเหงานะ
โอ้น่ะแซ่บ
หมูเน่า
หมูบิ๊กซี่เนาะ ยังดีด้วยนะคน
ตอนนี้มาขายมัน
โอ้คือหอมแท้
หอมหรือว่ามันติด
โอ้หอม หอมครับ อันนี้ผัดผัดหมี่เด้อพี่น้อง ผัดหมี่อีสานนะครับเนี่ย
เออ เราจะพัดสองเทีย
มีแยกโซนนะครับ มีครับพี่น้อง
อืม
ใบกะเพรา บอกว่าได้ครับไม่ขั้วเดี๋ยวไม่ขั้วสิให้ เดี๋ยวสิไม่ได้สแต็ก <laughs> แซ่บเมื่อสิไปสอนมาเลย
ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ หมูกับมักเรียบร้อยแล้ว
หอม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  คือหอมจ้ะ
หมูกับมักแล้วผัดน้ำมันสุกๆก่อน
มามาพี่น้องอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้ แซ่บๆครับ แซ่บเมื่อสติไปสอน
แต่น้อยตัวเทพไอ้สอน สั่งเนื้อใส่งานยอดแล้วนี่
เอาแล้ว น้ำตาล ท้องแตกได้ก็คลองเหลีย กินสร้างบ่เหลือกินเสือบ่ยั่งครับ
ผัดให้หอมก่อน
คนนะครับคือคนเฮาเนี่ย
ผัดให้หอมก่อนอันนี้สิผัดแห้งนี่
พันหอมหอม หอมไม่ดีพี่น้อง หอมค่ะหอมแน่แต่คน ซีอิ๊วขาวครับ
ผัดให้มันเหลืองๆเอาเอาเส้นใส่
อืมส้มหอม
อันนี้แซ่อ่อนหน่อยเด้อล่ะ
อืมแซ่บครับ อันนี้
ผัดสองเที่ยว
อืม
ผัดให้มันแซ่ มันซิมันหมูอย่างนี้กิน
กินเลยชิมเลย
มันสุกไปนะ
ถึงแล้ว
โอ้ย โอ้เสียทีคนอยาก เอากินแล้ว
คิดว่าแซ่บกว่าแซ่บนะ หัวฟูพี่น้อง
ทายกับทายส้มหัวนี่ล่ะ
หอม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  หงคือหงละเยกาคือกาละ
อืมอืม อืม
ตัวหลายหงก็เป็นหงเก่าละ โอ้
ต้องให้มันเหลืองๆ
บ่
อืมหมูว่าสุกเอาเส้นลงเส้นมันสิสุกว่าไง
อืม
ต้องผัดหมูก่อน
มาเด้อครับผัดหมี่ต้มปลาน้ำมันมัน
แต่ว่าอันน้ำยังมันโอ้ยังอยู่
กระทะ
ต้นหน่อยนึง
เส้นใส่ครับบัดนี้ เออ ผัดหมี่อีสานครับ จบคลิปบ่เนาะพี่น้องกล้าที่เบิดก่อนนี่ โอ้จะหอม
ผัดแห้งๆ ผัดอันนี้มันผัดแห้งๆเส้นเนาะแค่นั่น
บ่ ผัดแห้งคือจังไหน
ผัดหมายถึงว่าใหญ่ผัดแห้ง
บ่ จังไหนวิธีการผัดแห้ง
นี่ลากกับผัดหมูมันจะสุก
บ่
บ่มีผักขึ้นช่าย
บ่
ใส่น้ำจักหน่อย
มันผัดแห้งแล้วไปตากแดด
โอ้ย
ผัดแห้งไปตากแดดพี่น้องเข้าใจ
เว้าไปทั่วที่ทั่วแดน
มันบ่มีแดดเด้อพี่
ถ้าพี่กูสิหอย
ผัดแห้งไปตากแดดเด้อพี่น้อง ผัดแล้วไปตากแดดให้มันร้อนกันก็ว่ากินเด้อคือผัดแห้งมีเพื่อน ผู้เข้าใจนะ
ผัดหมี่ต้องให้มันรสหวานนิดนึง
น้ำตาล โอ้เรื่องน้ำตาล
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
ซีอิ๊วขาว กดหน่อยใส่ดีๆพี่น้องซีอิ๊วขาว
ใส่น้ำมันหอยนิดนึง
น้ำมันหอยอีกโอ้กล้ากินมันน้ำมันหอย
ได้กิน
น้ำมันหอย
ผัดเยอะกินไม่หมดต้องเอาแค่นี้
ไม่คั่ว ไม่คั่วเสียบนุ่นสุดที่โอ้หอมเลยพี่น้อง ปวดอ่ะปวดอ่ะมีการสั่นอีก เอาลงไป สั่นแล้วมันเฮียกันเห็นไหมบ่ซีเรียส
เอาปิดเท่านั้น
พอแล้วบ่
ก็แล้วอืม สิพัดบ่กะเพราหมู
เสร็จแล้วบ่เสร็จแล้วบ่เนี่ย
เออเสร็จแล้ว
อ๋อ โอเค เพิ่นเสร็จแล้วพี่น้องเอา
ปิดไปอ่ะ
ฮะ
ปิดไปแก๊สอ่ะ
ปิดแล้วเจ้าดีเฮ็ดยังอีกเฮ็ด
ปิดได้ไหนสิบ่ได้เห็นหยังอีกเอาออก
อ๋อโอเคแล้วพี่น้องครับครับครับ
ปิดเลย
เอาเฮ็ดเลยเฮ็ดมันสุก
สุกแล้วมันสุกแล้ว
บ่ใส่ยังอีกบ่
บ่พอแล้ว
ใบกะเพราเฮ็ดยังนี่
ไปกะเพราอันใส่ต้มปลาอีกพอเอาปิดเอา
ขึ้นไปโอ้แซ่บๆพี่น้องมามามากินข้าวร่วมกันครับ โอ้
เอาอันนี้ไปใส่ต้มปลานั่นน่ะมันหอมหอม
ใส่ต้มปลาใส่สิบ่
เออ
ยอดทิมเลยวะ
ใส่ไปเลย
ยอดทิมเลยวะโอ้เข้า ต้มปลามีเพื่อนพี่น้อง มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับต้มปลานี่ กูด่ะ ต้มปลานิล กับผัดหมี่มีเพื่อน มีการขวดอีกเอาลงไป
มันแสบตัวเอาใหม่ๆ
แซ่บ
เอาอันนั้นลงนั่นน่ะ
ยัง
นั่นไหม ผักอีตูดอันนั้นผักกะเพราคือบ่เฮ็ดเอาลง
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วคือบ่ปิดมัน
อืมสิปิดแล้ว
แซ่บ ข่อยมักเล่มตัว
แซ่บเพื่อสติไปสอนพามากิน ผัดหมี่มีเพื่อนมาเนี่ย อืม
แซ่บป่ะปะ
หมูคือหยำง่ายเถอะ โอ้หยำง่ายให้หมู ตำหุ่งด้วยบ่เนี่ย
อืม เนาะ
พี่น้องมันตำหุ่งบ่เนี่ย มืดตัว
อย่าเปิ้ลมึงประกาศ
อ่า
เทเมียงลงกะคักผงนัว
โอ้บางบางมุมจังเลยครับดิใส่หัวหลักหัวหลอน
บำรุงสมองยังน้อยบ่ได้ใส่โดน
เหมือน น้ำตาลเนี่ยอันตรายเด้อพี่น้องเด้
บ่ได้อันตรายดอกอย่าเว้าดู
อ อันตรายน้ำตาลเนี่ย
ห่วย
พูดอะ เหยียกใส่เหยียกใส่ปานที่บ่เบิดจักเที่ย
ไอ้เพิ่นไม่ได้ซับส้มตำไว้ดิอันที่เขาสั่งไว้ไม่อยู่
น้ำปลา
ตรงไหน
พี่สับไว้อยู่ในตู้เย็นบอกว่าเส้นสับไว้ในตู้เย็นคุณนาย
น้ำปลาครับบักนาวมันเนี่ยเอา ขั้นตอนการนวดแล้วพี่น้องเนี่ย ก็คือมืดใช่ปะ นวดแล้วครับนี่ตำหุ่ง
เก็บอันนั้นใส่ถุงไว้นั่น หมูมันจังสิ
นี่ครับ
ต้องแช่เย็นเด้อเส้นมัน
อันนี้มันยัง
ครับแซ่บครับเพื่อน
มันสิได้แข็งแข็ง
อ๋ออันนี้บ่ได้พัดหมดเลย
พิษตำแซ่บเมื่อทุกอย่างครับ
เอาไว้แต่พัดมือลุ้นเอาใส่ถุงพลาสติกไว้
อืม
เนี่ยเขาให้แช่แข็งจังสิมันจะกรอบ
ครับ
ไปเก็บถิ่มได้เก็บถิ่มเลย
วันนี้ยั่วแล้วครับนี่ นี่คือการยั่วครับภาษาอีสานว่ายั่วแต่ถ้าภาษากลางเรียกว่า
แงะ
ตำส้มตำ ตำเรามาตำส้มตำมีสี่ขั้นตอน
เหมือนหนู
หนึ่งซับสับ
ขวางขวางพี่ไหมนะ
ไม่ขวาง
<laughs> ถ่ายคลิป
สองตำตำสามชิมชิม
ยั่วยั่วยั่วแล้วก็พอ
สี่แซ่บแซ่บส้มตำนะครับผม โอ้กันเบิดแล้วครับพี่น้อง
บ่แซ่บให้เตะ
ครับอร่อยครับเพื่อนพี่ทำอร่อยทุกอย่างครับเพื่อนพี่ทำอร่อยทุกอย่างครับเอาไปยังคือใส่เพิ่มคือว่าแซ่บโอ้
แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บคักอยากใส่ซื่อ
เพิ่นอยากใส่ซื้อครับแซ่บแต่อยากใส่
ๆใส่จักหน่อยก็ผงว่าเอ้า
อยากเพิ่มน้ำตาลเพิ่มผงนัว แซ่บหลาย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  เอาลงไป เออขักแน่แซ่บซ่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บ มามาครับกินข้าวนะครับการเบิกกันจะว่ากันเด้อพี่น้องนะครับ